กลนคร
นี่คือภาพบรรยากาศกลางคืนงานไหลเรือไฟพญาเต่างอย
บัดนี้เด้ อต่อไปของเงินเจ้าเป็นเป็นยักษ์อย่างได้ก็ให้กลายเป็นเงินเป็นทองเด้อพอได้เด้อเจ้าผู้หลักเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในปีนี้และปีต่อไปปู่พญาเต่างอยเอ
ค่ำคืนของวันที่เจ็ดเลย วันที่เจ็ดของงานไหลเรือไฟ วันนี้ค้นมาหลายเลยหมดเลย
ย ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องพันนานิคมแล้วเชิญมาเป็นพุทธังบังเกิดเปิดมหาบารมีธรรมังบังเกิดเปิดดวงเศรษฐีสังฆังบังเกิดเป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 ิด
คนมาเที่ยวมาชมหลายเลย บริเวณพญาเต่างอยบ้านเต่างอยนี่คนมา นี่แหละภาพบรรยากาศค่ำคืนของงานวันที่เจ็ด
วาสนาที่ดีเพื่อแหวนเงินทองที่ลาภไหลหลั่งเข้ามือซ้ายมือขวาขอให้ขึ้นเงินทุกท่าน
วันที่เจ็ดคืนสุดท้ายแล้ววันนี้ งานไหลเรือไฟพญาเต่างอย
ตั้งใจอธิษฐานเงินเข้ามือเด้อเด้อ
ไหลเรือไฟน้ำได้วันนี้
พุทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัตรใบเงิน
ค่ำคืนวันนี้ พาไปพาไปชมกับภาพบรรยากาศ ในงานมาให้ เพื่อนๆได้เบิ่ง ไปบ่เคยมาก็ได้เห็นเนาะนี่คือภาพบรรยากาศบริเวณ
ไหลเข้ามาดังวาลินเอเตนะสัจเจนะทิสามิอาคัจเฉยะอาคัจฉาหิเงินมานิมามาอธิษฐานเอินเงินเข้ามือ
บริเวณพญาเต่างอยบ้านเต่างอย นี่คือภาพบรรยากาศกลางคืน
อาคัจเฉยะอาคัจฉาหิทรัพย์ยังมาทรัพย์ยังมาทรัพย์ยังมา
กลางคืนของ งานวันที่เจ็ด
อาคัจเฉยะอาคัจฉาหิได้หับได้หับได้หับให้สร้างลูกพุกขึ้นเด้อให้เงินแสนไหลเข้าบ้านเจ้าได้เงินล้านไหลเข้าเงินรวยๆเฮงเฮงเฮงกำเอาเงินกำเอาโชค
คืนสุดท้าย เจ้าก็มาขอพรมาจุดธูปและจุดธูป
แอนทอง แอนแอนจะหน่อย
จุดธูปขอพร
เอ
หลายท่านได้มา
อให้ เอาออกมา
ค่ำคืนสุดท้ายคือกลางคืนวันที่เจ็ดของงาน งานไหลเรือไฟ น้ำวันนี้ งานไหลเรือไฟพญาเต่างอยของอำเภอเต่างอย บรรยากาศกลางคืน
เออเอิ้นเอาเด้อเอาอธิษฐานเอาสามเทื่อ
กลางคืนของงานคืนสุดท้าย คนก็หลายพอสมควรแล้วเป็นกองหลายแล้ว คืนสุดท้ายมื้อนี้คนมาหลายเลย ไปก็มาเบิ่งแสงสีเนาะ
ปักใส่ต้น เออกอบเอากอบเอา
ในงานไหลเรือไฟเขาเจ้าสิจุดธูป
โปรยเอาเงินทองฮะปู่เพิ่นให้แล้ว เปิดให้แล้วบัดนี้ค้าขายอย่างใดร่ำไม่รวย
นี่มีคนมาจุดธูปก็หลายแล้วบัดนี้
เสี่ยงโชคเสี่ยงหวยถึงหวยลอตเตอรี่
จุดธูป ในนี้ก็มีนะ
หมานเงินหมานทองเอาสำเร็จเด้อพี่น้องเมืองพันนา เอาหาวะ อยากเจ็บคอเลยได้เนาะ
นี่ก็ภาพบรรยากาศพระเจ้าจุดธูปในงานนะ นี่ดูพระเจ้าจุดฝั่งนึงนะนี่ ในงานพระเจ้าจุด นี่ก็คือภาพพระเจ้าจุดธูปในงานกลางคืน กลางคืนวันที่เจ็ดงานไหลเรือไฟเจ้าจุดธูปและเนี่ย เป็นเลขเป็นเลข
อ่าก็ขอยินดีต้อนรับนะครับทุกทุกท่านนะครับอ่าสู่ประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยนะครับประจำปี
คนก็เจ้ามาหลายได้มาขอพร
อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
หลายหลาย ขอพรมาขอพรพญาเต่างอย
อ่าวันนี้
แห่งบ้านแห่งเมืองเจ้ามาหลายมาหลาย
<laughs> ซีนีป้าเข้าเลยนะ <laughs> นะครับก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้
ภาพบรรยากาศกลางคืน ในงานไหลเรือไฟพญาเต่างอย
อนะครับ อ่า